สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม JJ Master นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว mod Lucky Block นะครับ ซึ่ง mod นี้มันจะเป็น mod ที่สามารถหาโหลดได้ในเวอร์ชัน1.0.2.1 เท่านั้น 1.0.2 ที่เห็นมุมขวาล่างเนี่ย มันเป็นบั๊กเกมนะความจริงเวอร์ชันจริงๆผมก็คือ 1.0.2.1 มันสามารถหาโหลด texture pack seed อย่างเงี้ยใน MCPE หาเลยนะ วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวนะฮะ ก็ขอเป็น create map ก่อน เอาไป นะ มาสร้างก่อน จะพิมพ์ว่า R M O S S แล้วกัน เอ้ย ออกดิ Survival โอเค ถูกแล้ว เช็ดเปิดไหมเปิดแม่ง เปิดอะ ครับครับดูแล้วครับ เพย์เลย นะ มันก็จะหาโหลดได้ แล้วก็มีพวก mod อะไรเงี้ย นี้ผมจะมาทำการอย่างที่รู้ mod Lucky Block เนี่ย ถ้าเป็นในคอมเนี่ย มันจะเป็นรูปบล็อกคล้ายๆบล็อกทองอะแล้วก็มีรูป question mark อะแต่ว่าอันนี้นะ มันจะเป็นรูปอะไรอะเขาเรียกว่ารูปมันเดี๋ยวก็ดูเองอะผมก็อธิบายไม่ถูก แต่มันจะโหลดช้าเพราะผมลง mod แล้วนะมันก็ช้าเพราะมี mod อยู่ถามว่า mod กี่ MB จำไม่ได้ว่ากี่ MB แต่ไม่เกิน10แน่นอนนะ มันก็มี mod อื่นอีกแหละเพียบเลยพอดีหาเจอนะผมไม่เกียจโหลดมา มัน MB เยอะมากขี้เกียจมากเลย มี mod อันนี้ด้วย Super Ender Dragon แล้วก็ mod คล้ายๆ Ender Dragon อ่ะ มันจะเป็นมังกรทำให้ผมก็ไม่ได้โหลดมาหรอก ไม่กี่ MB ประมาณ 4-5 MB อ่ะแล้วมันจะมีสิกด้วยนะเอาผมก็เกิดมันยอดเขา ขอตกตายแบบแหมตายจริงด้วย มาฮะ เครื่องโคตรจะแหลกแล้วนะ ก็ถ้าจำไม่ผิดนะ ไอเทม ต้องพิมพ์นะ ไม่พิมพ์หาไม่เจอ R U C K Y B L O C K Lucky Block อ่าฮะเอาไม่ใช่ Lucky Licky U โอเค Lucky Block โอเค หาดิ ไม่เจออะไม่เป็นไรมีวิธีหนึ่งนะปิดเป็นสร้างสรรค์นะ หา อยู่ไหนวะ เอา mod มาแล้วไม่ใช่เลย เดียวนะ ผมเอา mod มาแล้วนะ ไม่พลาดนะ ผมพยายามไม่พลาด จำได้ว่าเอามาแล้วนะ นี่บอก Lucky Block Harder Lucky Block อันไหน LU เนี่ยไม่ใช่ RU LUCKBLOCK Lucky Block H Hardcore จำละ เนี่ยเป็นรูปร่างเงี้ย นี่นะ ผมทำอย่างนี้เลยอะ นี่อย่างนี้ ผมจะวางเป็นจุดนะ มันคง อันเนี้ยถ้าที่ผมไปดูมา มันไม่มีอันดีเลยนะ ไม่มีอันดีเลย วางไว้ วางไว้ ไม่มีเลย ไม่มีอันดีเลยนะ มันจะไม่มีอันดีเลยนะ จากที่ผมไปรู้มา เพราะผมเล่นมาแล้วแม่งไม่มีชิ้นดีเลย เอาละแล้วก็ขอบินสูงเพื่อฆ่าตัวตายแบบ เปลี่ยน ตาย แล้วก็เท่าที่จำมาได้ก็คือจะมีข้างบน โดดดิ โดดดิ ทุบ ทุบนี่ใช้มือทุบก็ได้นะ เฮ้ย โอ้โห ชุดเกราะ ชุดเกราะเห็น แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะมันน่าจะมีธนูตกมาจากฟ้าด้วยใช่ไหม นี่ธนูเต็มเลยไอ้บ้า ใส่ไว้ก่อน มีรองเท้าใช่ไหม โอเค ไม่ใช่อันนี้ รองเท้า ต้องการรองเท้าครับ นะครับ โอเคครับ เอาครับ โอเคครับ โดดดีครับ เอาครับ เอาละฮะ เอาละฮะ อันต่อไปอะ ถ้าเนี่ย ถ้าเกิดดีมันจะมี โอ้โห โอ้โห ปะโถโอ้โห ใจเย็นๆพี่ โอ้ กูตาย ให้พี่ตายเถอะน้อง สร้างสรรค์ มานี่ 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 เป็นมือก่อน มา มา มานี่ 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 แล้วก็เราก็มีดาบฮะ จะไปรออะไรฮะ ขอดาบฮะ เอาดาบมา มานี่ มานี่มานี่
สู้อะไร
มานี่ มานี่ ปากหูมานี่ อย่ามาป่วนแมป อย่ามาป่วนแมปพี่ ไอ้น้อง เดี๋ยวต้องไปที่อื่น
เสกมาไง
ครับ พี่จะรีวิว mod ครับ พี่ขอร้องครับ เงียบหน่อยครับ ผมจะใช้วิธีการเกรียนเงียบ
พี่โดรู้เป้าโด
ไปหาแม่ดิเดี๋ยวนี้เลยครับ
พี่โด
พี่จะมีรีวิว mod ครับ เปลี่ยนครับ เสริมพลังครับ เปลี่ยนเป็นธนูครับ ธนูไหนครับ นี่ครับ นี่ครับ เอามาเลยครับ เพิ่มยังครับ ขอดาบเพชรครับ ดาบแบช เอามาครับ ธนูชาร์จ100ใช่ไหม ใช่ฮะ ดาบฮะ ขอเกาะดีๆฮะ เพื่อความเป็นสิริมงคลขอแค่เสื้อดีๆก็พอละ ฮะ เอามา โอเคดีแล้ว ทีนี้แหละ มันทำได้ละ
ไหนไม่เห็นเลยอ่ะ
โอเคฮะ ขอบินฮะ ขอบิน ขอบิน เกมบินฮะ เอามาฮะ เอามาฮะ เอาละ เอาละ มันอยู่ไหน นี่เพียบเพียบเพียบ เพียบ
กี่ตัวพี่โด
อย่าบังโฮเพียบ อย่าถามครับ พี่รีวิว mod อยู่ครับ แล้วก็ เราต้องเอาไอเทม พิมพ์ลูกศร เพราะถ้าไม่พิมพ์หาไม่เจอ
ไอ้ตรงแผลอยู่ไหนไอ้แผลอยู่ตรงไหนชี้หน่อย
ไม่รู้ครับ พี่รีวิว mod อยู่ครับ โน่ครับ
ตรงนี้ใช่ป่ะแม่
พี่ไม่รู้ครับ
มาทาให้เร็ว
ลูกศร
ไม่เอาตรงนี้ใช่ป่ะข้างบนตรงนี้ข้างบนมีอยู่ใช่ป่ะ
พิมพ์ครับ เอาละครับ เดี๋ยว หา เร็วๆฮะ
เดี๋ยวหนูกดเอง
เอาแค่นี้มาฮะ
ไหน
มาทีเดียวเว้ย พี่โฮอยู่ไหนพี่โฮนี่แหละ
ๆไหนล่ะมันน้ำยามันอยู่ไหนเนี่ย
ที่จะฆ่าไม่หาไม่เจอ มา ไปกิน
กดแรง
อีกโดนไหม แม่ ขนาดมือแม่นยิงไม่โดนกระโห มานี่ พี่มานี่ พี่มานี่ พี่โฮ
ไม่ใช่หนูก็
น่ะ มาพี่โฮ พี่โฮพี่โฮครับยิงผม ยิงเลยพี่ยิงเลยพี่ให้พี่ยิงผมโดนพี่ยิง ครับแป๊บนึงครับ เสียงน่ารำคาญเนี่ย เอาละเร็วๆพี่โฮพี่โฮตายเร็วๆเถอะเสียเวลา งั้นช่างหัวมันไป
จะบิน
ช่างหัวมันช่างหัวมัน ครับถอดเกราะออกเลย
ไม่ต้องถอดเกราะออก
ไปที่ทันดานขอบินนะ ขอตาย เออดีมากนะอยู่ตรงนี้ ขอใส่เกราะฮะ
เพื่ออะไรอ่ะ
แล้วแต่พี่ครับ รองเท้าหมวกกางเกง
บอกหนูก่อนเพื่ออะไร
เพื่อป้องกันเงี้ยเพราะพี่อยากจะตายเมื่อกี้โหพี่โฮไม่ทำลายตรงนี้พี่โอ้โหบล็อกหายหมดเลย ไม่ใช่นี่
กลายเป็นบล็อกอะไรเนี่ย
ช่างมันเถอะ โอ้โหพี่แกโหด พี่จะเอาฮะมาอยากรู้ว่าชุดเกราะธรรมดา
วิตัวอะไรเนี่ย
ซอมบี้ มันไม่กล้าบอกพี่หรอก
ไหนอะเดี๋ยว
จำได้ว่ามันจะต้องมีอีกหมดแล้วใช่ไหม
ไหนพี่ดูทำไมไม่เอานั้นอะ
เรื่องพี่เธอนะอย่ายุ่งพี่ขอร้องอย่ายุ่งเฮ้ย creeper โอ้โหเลิกนี่นะครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย